สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เราก็อยู่กับอาวุธสงครามอีกแล้วนะ ปืน Nerf สองกระบอก ไม่ได้เป็นแฟนเกม Fortnite นะ แต่ว่าเป็นแฟนปืนสวยๆของเขานะ แล้วก็ไปเดินหาแทบตายนะ ไปทั้งเซ็นทรัลเวิลด์พารากอนสยามสักอะไรเงี้ย โอ้โห ทั่วเลย ก็หาไม่ได้ สุดท้ายไปได้ที่ Paradise Park นะ Toys R Us ใน Paradise Park เขาเป็นร้านเล็กๆนะที่มีครบทุกอย่างที่อยากได้ แล้วก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ สุดยอดมากเลย อย่างกระบอกเนี้ย สีเหลืองเนี่ยก็ได้มาในราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่วนกระบอกสีเขียวเท่ๆเนี่ยก็ได้มาในราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย คุ้มค่ามากๆ ก็เลยต้องจัดมาเลย สอง กระบอก ตอนแรกยังคิดว่าต้องแบบเลือกไหมว่าจะเอากระบอกไหน สรุปได้ สอง กระบอกเลย <laughs> แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูกระบอกสีเหลืองก่อนนะ สีเขียวไว้ค่อยเล่นวันหลังนะ <laughs> โอเค ว่าแล้วเราก็มาดูกันดีกว่า กระบอกสีเหลืองเนี่ยมันเป็นปืนพกอะนะ จากเกม Fortnite คอนโดมันไม่มีที่อะนะ ก็คงไม่ได้เก็บกล่องไว้หรอก เสียดายเหมือนกันนะ กล่องสวยดี ชื้อว้าว โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย ลมพัด ลมเพ ลมพัด เขาให้กระสุนมาหกลูกนะ แล้วก็คู่มือนะ <laughs> เอาสะใจเลยเว้ย โอเค เราแกะปืนออกมากันดีกว่านะ กระสุนหกนัด นี่ไงเขามีแนะนำปืน ปืนแบบสไลด์นะ ดูฝั่งนี้ก่อน แกะปืนออกมา อันนี้ <laughs> อันนี้ silencer มันจะ silent จริงไหม เราก็ตัดมันออกมาจากแผงนะ มีแค่นี้เอง กล่อง <laughs> น่าเสียดายที่จะไม่ได้เก็บกล่องไว้นะ ปืนมันก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่กระบอกใหญ่อยู่นะ สะใจชอบ <laughs> เออ มันหน้าตาเหมือน Desert Eagle ในไอ้นั่นนะ ชื่อว่าอะไรอะ เคาน์เตอร์อะ <laughs> โอเคมาติด silencer เข้าไป มันก็มีทิศทางไหม อย่างนี้ไหม ชิป อ่า เข้ามาแล้วก็บิด นี่ล็อก โอเค ไม่ขอกแขก ใช้ได้ แล้วก็ดึงใช่ไหม ตามรูปดึง นี่ เรียบร้อยครับ แล้วก็ยิง ต้องปิดก่อน อ่า นี่ไง อ่า โอเค เขามีรูตรงนี้ด้วยนะ เอาไว้เล็ง <laughs> แต่เป็นรูที่ดูแล้วไม่น่าจะเล็งอะไรได้ <laughs> เท่าที่ลองมองไม่น่าจะเล็งอะไรได้นะ มา เขาให้กระสุนมาตั้งหกนัดเนี่ย กระสุนหกนัด เอากระสุนแบน <laughs> กระสุนโดนทับแบน จะมีผลต่อการยิงไหมครับ บี้แบนมาเลยดู มีผลต่อคุณภาพการยิงไหม นี่บี้ให้มันกลับมาเท่าเดิมก่อน <laughs> ว่าแต่เราคาดหวังเรื่องความแม่นยำของปืนพวกนี้ได้ไหม ก็วิธีบรรจุกระสุนนะ เขาบอกว่าใส่ได้สามเม็ด แล้วฝั่งนี้มีอะไรไหม อ๋อ ฝั่งนี้มีว่าถ้าเกิดมันเกิดยิงไม่ออกต้องทำยังไง จะมีปุ่มอยู่ อ๋อ มีปุ่มอยู่ตรงนี้นี่ไง ให้เรากดปุ่มตรงนี้นะ เพื่อที่จะได้ขยับได้ โอเค โอเค อ่ะ ลองใส่ดูนะ สามเม็ด ปึ๊บ ใส่กระสุน โอเค ใส่ง่ายอยู่นะ ใส่แล้วมันดังกรอกลงมา นี่ไง จึ๊บ อ่า ไอ้ตรงนี้มันเป็นเหมือนสปริงนิดๆ มันจะกระเด้งออก แล้วก็ให้เรายัดเข้าไปได้ นี่ไง ใส่ได้สามลูกครับ อ่ะ พร้อมแล้วครับ แต่ก่อนที่เราจะพร้อมไปมากกว่านี้นะ <laughs> มันก็แน่นอนว่าเราต้องมีเป้าไง นี่นาย กันก้านายเป็นคนไม่ดีใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วในการผจญภัยของซูโม่นายเป็นคนดีนะ แต่เราจะยิงนาย หนึ่ง สอง นายคงไม่กระเด็นไปไกลนะ อื้อ ไม่ล้มด้วยนะครับ โอ้โห โดน damage แต่ไม่เป็นไร อีกที เออ ไม่กระเอาเรือล้มละ เรียบร้อยสองนัดล้ม แจ๋วอะ ใช้ได้ใช้ได้อยู่นะ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ยิงให้หมด เออโอ้ยกระเด็นครับ แต่ไม่ล้ม โคตรเท่ ลองเอากระสุนบี้แบนใส่ดูดิ <laughs> กระสุนบี้แบนจะมีผลต่อคุณภาพของความแม่นยำไหม เออเจ๋งอ่ะ เนี่ย ใส่ลงไปมันก็เข้าร่องตรงนี้ไปนะ ก็เท่ดีนะ แบบ ถ้าใส่ได้หกนัดเลยนี่แม่งอย่างเท่อะ แต่ <laughs> มันได้แค่สามนัดไง เห็นตรงนี้ด้วยนะ แบบมีสีน้ำเงิน เห็นกระสุน นี่แล้วก็ดันกลับมาครับ แล้วก็ยิง อื้อ เอ้า กระสุนไม่ออก กระสุนมัน <laughs> กระสุนมันบี้แบนอย่างที่บอก เฮ้ย เอาใหม่ นี่แน่ นี่แน่ เอ้า ยิงไม่ออกอ่ะ ทำไม ไม่ออก นี่ไงที่เขาบอกว่ามัน <laughs> มันอาจจะติดอ่ะ อุ๊ย เมื่อกี้กระสุนออกมาแล้วนะ แต่พอคว่ำลงไปมันก็ออกมาจาก silencer มันน่าจะแบบ ด้วยความที่กระสุนมันไม่ตรงไง เฮ้ย มีผลต่อคุณภาพการยิงนะเนี่ย นายจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ เราคลึงให้กระสุนมันกลมนะ <laughs> เออ กระสุนแบบโดนทับมาในกล่องไง มีผลเลยนะเนี่ย แสดงว่าเราต้องเอาที่มัน แบบกลมๆดีเนี่ยมายิง จะได้แม่นๆ นี่นะ เวลาใส่ลงไปนะ มันสวยดีนะนี่ เวลาใส่ลงไปทำให้ดู แบบชัดๆ นี่ พอเราดันลงไปปุ๊บ มันจะผ่านร่องลงไปปุ๊บ ล็อกเท่ๆ เห็นป่ะ ใส่ลงไป นี่ โคตรเจ๋งอะครับ ก็ยิง อื้อ แล้วก็ชัก เฮ้ย ยิงต่อเนื่อง นี่ ประทับใจว่ะ <laughs> ชอบอ่ะ ฝั่งนี้ไม่ได้ทาสีมาให้นะ ทาสีมาให้ฝั่งเดียว ทำไมขี้งกจังเลย ไหนๆก็ทาสีมาให้ แล้วก็น่าจะทาสีมาให้สองฝั่ง แล้วจะได้สวยๆสองฝั่งอือทาเองดีไหม แล้วต้องคำว่า Fortnite ด้านหน้าก็ไม่มีสีนะ เนี่ย Nerf จริงๆ น่าจะพ่นมาให้หน่อยเนาะ สีดำๆเท่ดีอ่ะ เนี่ย มองผ่านรูได้นะ แต่ว่ามันเล็งไม่ได้เห็นไหม นี่ดึงแล้วก็ยิง นี่ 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 เท่อะไรอย่างนี้ครับ หรือว่าเล่นแบบไม่มี silencer ก็ได้นะ ดึงออก อึ๊บ กลายเป็นปืนแบบ ปืนสั้นไป แต่ปืนสั้นเนี่ย หัวตรงนี้มันไม่ค่อยเท่นะ มันมันดูไม่เข้ากับ ขนาดปืนนะนะ ถ้าหัวมันไม่ได้แบบอย่างนี้ก็น่าจะสวยดี แต่เขาทำมาให้มันใส่ silencer นะ มันก็พูดยาก ก็ต้องใส่ silencer ไป แล้วก็บิดขวาฮึบ เยี่ยมไปเลย โคตรเท่ ถ้าวางเทียบกันสองกระบอกนี่ก็ <laughs> ปาไปสักครึ่งหนึ่งแล้วนะ เพียงแต่ว่าอันนั้นมันแบบ มันเป็นพานท้ายไง แล้วก็ด้านหน้าใหญ่ แต่ว่าอันนี้ ถ้าเราถอดออกก็คือ เล็กกว่าเยอะเลยนะ มันก็ <laughs> เอาออกยากอยู่ มันก็ เล็กเลยนะ ก็ถือว่าพกพาสะดวกนะ เอาไปเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ต้องเอาใหญ่มากไป ว่าแต่เขาเล่นกันไหม <laughs> เออ แต่โดยรวมแล้วก็คือประทับใจเลยนะเนี่ย มันแบบโอเคอ่ะ ก็สวยงามดีด้วยนะ แล้วก็ขนาดก็โอเค ถอดออกก็ใช้ได้ไม่น่าเกลียด แต่ก็ <laughs> ไม่เท่เท่าใส่ไว้นะ ก็ลองยิงเล่นไม่เท่าไหร่นะ ก็เลยยังไม่เจอว่าลูกกระสุนมันติดขัดหรือยังไงนะ แต่ถ้าลูกกระสุนมันติดขัดจริงๆ ก็อย่าลืมกดตรงนี้นะเขาบอกว่าให้กดตรงนี้มันก็จะแบบชักแก้แบบ ไอ้ตรงนี้ได้อะไรเงี้ย เนี่ยเพราะมันจะล็อกใช่ไหม แต่พอเรากดตรงเนี้ยปุ๊บ แล้วมันก็จะ สามารถที่จะปลดล็อกได้แล้วก็ไถได้อีก ทีหนึ่งแต่ไม่ทำไม่เป็นนะไม่เป็นไรช่างมันเถอะ อืมมันอาจต้องกดลงไปลึกหน่อยนะพอดีไม่มีอุปกรณ์กดลงไปลึก เออแต่ว่ารวมๆแล้วก็คือเป็นปืนที่สวยงามดีนะชอบ เป็นของเกม Fortnite นะ ก็แบบทำให้อยากไปเล่นเกมนะวันนี้ก็เลยไปดูว่าเอ้ยเกม Fortnite มันน่าเล่นไหมแต่แบบก็เกมมันไม่ค่อยน่าเล่นนะแต่แบบ ปืนมันก็คือชอบนะมันมีหลายกระบอกที่น่าสนใจนะแต่ว่าแบบบางกระบอกที่มันดูสวยๆมันเป็นแบบใส่ถ่านไงก็ไม่อยากได้ใส่ถ่านนะอยากได้แบบนี้มากกว่าชักยิงเนี่ยไม่ต้องใส่ถ่านให้มันลำบาก แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อ้าวติดอยู่ในเนี้ย <laughs> กระสุนมันไม่ตรงอ่ะ นี่แน่ กระสุนมันแบน